เริ่มด้วยที่แรกตลาดท่าดินแดง ตลาดแห่งนี้ครับเป็นศูนย์รวมของทั้งชาวจีนและชาวไทย จะได้เห็นว่ามีของสดผักสินค้าต่างๆมากมาย อีกทั้งในบริเวณนอกตลาดนะครับก็ยังมีสินค้าของต่างๆ มากมายครับที่มาจากชาวบ้าน และภายในตลาดเราจะสามารถเห็นได้ว่ามีศาลเจ้าซันตะเกงที่เชื่อมติดอยู่ ศาลเจ้าแห่งนี้นอกจากจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วยังเป็นหลักฐานแห่งการหล่อหลอมวิถีชีวิต ที่อยู่ร่วมกันทั้งชาวไทยเชื้อสายไทยและคนไทยเชื้อสายจีน ในภายนอกรอบศาลเจ้าจะเห็นได้ว่ามีร้านค้าและชุมชนร่วมอาศัยอยู่ ทำให้เห็นถึงความสวยงามของการอยู่ร่วมกันกับคนในชุมชน ที่ต่อมาครับเดินอีกไม่ไกลเนี่ยเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ศาลเจ้ากวนอู จะเห็นได้ว่ามีศิลปะร่วมสมัยที่มีการสื่อความหมายถึงเทพกวนอูครับ โดยที่แห่งนี้นะครับเป็นที่กราบสักการะบูชาของทั้งคนไทยเชื้อสายจีนและผู้ที่เคารพนับถือครับ เราจะเห็นได้ว่าในที่แห่งนี้นะครับ อัดแน่นไปด้วยความเชื่อและผู้แสวงบุญ ไม่ว่าจะเป็นใครที่มาจากที่ไหนก็ตามนะครับ ล้วนแล้วแต่มาที่นี่ด้วยศรัทธาและความหวัง ที่ศาลเจ้ากวนอูแห่งนี้นะครับ มีบริการน้ำชาเพื่อให้เรากดแล้วก็ไปบูชา เทพกวนอูได้ที่แท่นบูชาครับ จะเห็นได้ว่าชาเนี่ยเยอะมาก เพราะว่าชาก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งเป็น signature ของชาวจีนเลยก็ว่าได้ครับ และนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของบรรยากาศที่ผู้คนล้วนแล้วแต่มาเพื่อสักการะบูชาที่ศาลเจ้ากวนอูแห่งนี้ครับ อีกไม่ใกล้ไม่ไกลเรามาที่บ้านอากงอาม่าครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศเนี่ยยังคงเก็บความเก่าและความดั้งเดิมของยุคสมัยนั้นเอาไว้เลย ภายในร้านเราจะพบเห็นวัสดุที่ประกอบด้วยไม้ส่วนใหญ่เป็นหลัก อีกทั้งยังเป็นไม้เก่าที่มีความเสื่อมโทรมเมื่อเวลาผ่านไปตามธรรมชาติ โดยองค์ประกอบเหล่านี้เป็นเหมือนสื่อนำที่นำเราเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ ในระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางไปศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติมาร่วมปั่นจักรยาน เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันว่าชุมชนคลองสานแห่งนี้ล้วนแล้วแต่นำผู้คนจากหลายทิศหลายทางมาอยู่ร่วมกันอย่างลงตัว ไม่ไกลกันนี้เราจะได้เห็นว่ามีมัสยิดกูตินอิสลามตั้งอยู่ หรืออีกชื่อหนึ่งดั้งเดิมคือมัสยิดตึกแดง เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แสดงถึงความหลากหลายที่ลงตัวของพี่น้องชาวมุสลิม และผู้คนในท้องถิ่น ในระหว่างทางที่เรากำลังจะไปสถานที่ต่อไปนะครับ เราก็ได้พบเจอบ้านวินเซอร์ หรือชื่อไทยก็คือบ้านคุณพระประกอบ ที่แห่งนี้นะครับถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน โดยกรมศิลปากร และที่แห่งนี้ก็คือวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารนะครับ ในตัววัดนะครับก็จะมีพื้นที่พอประมาณเลย และนี่คือภาพบรรยากาศและลักษณะการตกแต่งที่เราสามารถเห็นได้จากภายนอกวัดครับผม หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมและดูบรรยากาศของวัดมาที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กำลังเดินทางไปที่กุฏิจีน เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่สำคัญมากเลยครับ ถ้าหากมาคลองสานแล้วไม่ได้มากุฏิจีนเนี่ย ถือว่ายังมาไม่ถึงครับผม โดยภายในพิพิธภัณฑ์กุฏิจีนแห่งนี้นะครับ ก็มีการตกแต่งที่ประสานความเป็นโปรตุเกสและความเป็นไทยเข้าด้วยกันครับ โดยในทุกองค์ประกอบครับ ถึงแม้ว่าจะมีความเก่าแก่ที่มาก แต่ก็ได้รับการทะนุบำรุงเป็นอย่างดี จนเหมือนว่าพวกเราเหล่าผู้ชมได้ถูกย้อนเวลากลับไปยังยุคอยุธยาและกรุงธนบุรีครับ โดยสิ่งของที่นำมาจัดแสดงนะครับ ก็เป็นสิ่งของที่พบได้ทั่วไปในยุคกรุงธนบุรีและกรุงอยุธยาครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยแก้ว เครื่องดินเผา โน้ตดนตรี รูปภาพ หรือแม้กระทั่งแป้นพิมพ์ และรูปปั้นพระเยซูครับ ถึงแม้ว่าในยุคสมัยนั้น สิ่งของเหล่านี้จะไม่ใช่ของที่หาได้ยากนัก แต่พอมาปัจจุบันสิ่งของเหล่านี้กลับเป็นสิ่งที่สะท้อน และทำให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ และภาพจำในอดีตได้ดีที่สุด เมื่อเราได้ซึมซับเรื่องราวชาวโปรตุเกสผ่านกุฏิจีนแล้ว จะขาดไปไม่ได้เลยครับ ก็คือสถานที่สุดท้าย วัดซานตาครูซหรือซานตาครูซเชิร์ชเป็นโบสถ์คาทอลิกที่ชาวโปรตุเกสได้จัดตั้งขึ้นเพื่อทำพิธีกรรมตามศาสนา
มีร้านนมด้วยนะ
และนี่ก็คือบรรยากาศภายรอบนอกของโบสถ์ครับ จะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งด้วยความปราณีตและสื่อถึงเอกลักษณ์ของความเป็นยุโรปได้อย่างชัดเจนครับ แล้วก็ยังมีกระจกสีนะครับที่เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของโบสถ์นี้เลยครับ และเพื่อเป็นการปิดท้ายทริปอย่างสมบูรณ์นะครับ เราก็มาที่ร้านมักโรนี by เชฟคริสนะครับ อาหารคือตัวแทนของวัฒนธรรม ที่อยู่รอดผ่านกาลเวลา แม้จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่รสชาติแห่งความผูกพันยังคงอยู่เสมอ ภายนอกนะครับมีการตกแต่งอย่างเป็นกันเองและเรียบง่าย แต่ก็แฝงมาด้วยเอกลักษณ์ที่แน่นแฟ้นของชาวโปรตุเกสครับ เมนูที่พวกเราสั่งกันมานะครับ คือเนื้อตุ๋นและแกงไก่มะเขือเทศครับ เป็นอาหารที่เข้าใจรสชาติได้ง่ายและอร่อย อีกทั้งยังมีสารอาหารครบถ้วนทำให้ความอ่อนล้าจากทริปนี้หายไปหมดเลยครับ วิวทิวทัศน์ภายนอกร้านทำให้เราได้เห็นสิ่งปลูกสร้าง ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือน โบสถ์ วิหารหรือว่าวัดนะครับ แม้จะต่างที่มาต่างความเชื่อ แต่สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์และลงตัว เป็นภาพความสวยงามของชุมชนคลองสานที่ทุกคนอยู่อย่างลงตัวท่ามกลางความแตกต่างครับ